พ่อวัว บ้านแดงเลยสิแบบนี้
ล็อกเครื่อง
อิงมีบูนใช่บ๊
ใช่
เวรกรรม
หาที่สวยๆติดอยู่
โทเทมไฟอยู่บ้านฟ้านะ เล่นอยู่ใกล้ๆบ้านเอ๊ะเดี๋ยวแฟนไฟอยู่บ้านแดง
เจอแบงค์เหมือนจะไล่แบงค์หรือเปล่าไม่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ บูนให้หน่อยบูนให้หน่อยบูนโทเทมให้หน่อย
จุดอยู่พี่
เดี๋ยวไปแกะโทเทมให้ พี่เฟิร์นแล้วไม่บอกนะว่าแกะอยู่อะ
ลืมเปิดไมค์นะ
เฮ้ยฉีกให้ฉีกให้ฉีกให้
พี่เอกอยู่ไหนอะ
อ้าวคือคนเดียวเหรอ
ฉีกให้ข้างหลังอิงข้างหลัง
ฮัลโหลตีเปล่า
อิง
ฮะได้ยินแล้ว
โอเค
พี่เอกวิ่งเข้าบูเรื่อยๆพี่
บอกพี่บอกให้พับเครื่องตรงกลาง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันจะวิ่งเข้าอยู่แหละเมื่อกี้แต่ไม่ทัน
ตามให้อยู่
โดนแขวนนั่นเนี่ยอย่างงี้ไม่ทันนะ เขาอยู่ในแมทเทพข้างหลังเองฉีกไปเลยอิงฉีกไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ทัน
ได้ ลากไปเล่นฝั่งขวาลากไปเล่นฝั่งขวาได้ อิงมาได้นะ
มันเฟดแล้ว
พี่แบงค์ข้างหลัง
เข้าบุญก่อน
ไปก่อนไปก่อน ครบอยู่มันดูเอง
เฮ้ยกูไม่มีตายหลักแทงยากไอ้แทงยากตายยากกับแทงหลังนะ
มันละไอ้นี่ไปแล้วนะ
เข้าไม้แทง
มันเอาเรียกลูกไปแล้ว
มีลุกมีลุก
เอ้า
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่แม้เทพขวากลาง
เห็นละ พี่จะล้มตรงไหนอะ
บ้านแดง
ทันปะน่ะมีคนไปรอปะ
อยู่แบงค์อยู่บ้านแดง
เออ
หาพี่เอกอยู่ปะ
ใช่มิกกี้พี่ยูเสร็จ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 
เจอแบงค์เจอแบงค์บ้านแดงเจอแบงค์บ้านแดง
ดูบูนก็ได้
โอเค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 เกาะแบงค์เกาะแบงค์เกาะแบงค์
เล่นเอง มาไม่ต้องเก็บแต้มรอบนี้มาไม่เอาไม่เอาเอาแบงค์เอาแบงค์เอาแบงค์
นะพี่เอก โอเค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 
แบงค์ลากไปไกลเลยถ้ามันดึงลูกกลับแล้วปล่อยแบงค์วิ่งเข้าบูนอย่างเดียวแค่นั้นพอ
พี่เอ็มมีเก็บแต้ม ใครมีไม่ใครมีเก็บแต้มบ้าง
ได้
พี่มี
เตะนะผมเตะนะ
เตะเลยเตะเลยเตะเลย
อยู่ทันปะน่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน มันใกล้เกิน
มีแขวนแล้วเครื่องระเบิด
แขนระเบิด เจอผม
มันระเบิดทุกเครื่องเลยเหรอวะ
ไม่ถูกเครื่องนะผมต้อง
อ่ะแล้วรู้ได้ไงอิงเห็นเหรอ
อย่างพี่ออกไปทางซ้ายเนี่ยออกนั้นทันเหรอวะ
แบบ แย่ติดขนาดไหนก็ดึงทัน
ไอเยี่ยงปั่นอะกูไปปั่นสายล่างไงอิง
เดี๋ยวไปปั่นบ้านแดงให้
มีปะเหลือเครื่องซ้ายล่างอีกปะ
ก็ลองดูถ้าบ้านเล็กไม่มีมี
อยู่กูนะลากไปเล่นตรงบ้านแดงตรงกลางแมปแถวกลางแมป
โอเคอะโอเคอะ ฉีกออกให้เดี๋ยวไปปั่นซ้ายบนให้
ไอ้เหี้ยช็อตนี้มึงไอ้นี่กูได้ไงวะ
ไม่ต้องแหวงมาไปปั่นกับไอ้อิงดิ ที่ปั่นอยู่ขวาล่างอ่ะปั่นกับอิงบ้านเล็กไง
ตรงไหนอะ
ก็อยู่บ้านเล็กอะ
แบงค์อยู่บนเลยเดี๋ยวไปปั่นเครื่อง
เออก็วิ่งลงมาดิวิ่งลงมา
เดี๋ยวลากไปบนเดี๋ยวลากไปบนเดี๋ยวลากไปบน
โอเค ซ้ายกลางเล่นไปแล้วนะพี่
ลากมาบน
มีใครมีฟาร์มแต้มอีกป่ะ
แบงค์ไง
ที่ยังรอได้รอพี่ ผมว่าเขาน่าจะเก็บเด็กแล้วปล่อยเด็กได้
น่าจะเล่นได้อ่ะยันน่าจะติดอะดรีนาลีนพอดีเว้ยเชื่อดิ
มีอิงแล้วอะ
มันเรียกลูกกลับไปแล้ว
ปั่นกับอิงอยู่ใช่ปะ
ทันเหรอผมว่าไม่ทันนะ
ทัน ถ้าเล่นลูกกลับไปแล้วอ่ะเอาไม่ทันแล้วถ้าเล่นกลับไปแล้วอาจจะทันถ้าเบรกจุกได้
ไม่ทัน
กูฉีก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 
แป๊บนึงอ่ะ น่าจะทันนะเสร็จยังเครื่องมึงอ่ะสอง
ตรงไหนพี่เอกฉีกไปทางไหน
เอ้าไอ้แบงค์ไม่ได้ปั่นกับอิงเหรอ
ขวากลาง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 
ปั่นออกมาแล้วกำลังไปหาพี่เอก
วิ่งตรงเข้าปูนเลยพี่ ทัน
เฮ้ยเอาแม่ไล่ว่ะเอาแม่ไล่เอาแม่ไล่
ทันทั้งนั้นน่ะไม่ต้องบล็อกแล้วอะดรีนาลีนจะติดแล้ว
ถ้างั้นทันแล้ว
เสร็จยังไอ้อิง
90
เออติดแล้ว อะดรีนะ
ใครติดอ่ะ
ประตูอยู่ไหนบ้างนะพี่เฟิร์น
สองคู่แหละรอดูดิประตูอยู่ล่างขวาล่างบันนึง
ติดเลยนะ
ซ้ายบน
ขวาซ้ายกลาง
กลาง
ไฟกลางเปิดไฟกลางให้อยู่
อ่ะกลับไปลูกเหรอ อ๋อไม่ใช่
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
เธอกินเป๊ปซี่หน่อย อ่ะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
พี่
แป๊บนึงเธอยังไม่หมด
ขอหน่อย อีกไหม
แป๊บนึงเล่นอยู่
เสร็จแล้วนะขวาล่าง
โนวันเปล่าวะ
พี่เอกขาแตกหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
ขาดเยอะ
น่าจะเล่นแบบ
ขาดสามเลย
จริงจังไม่น่าจะเอาโนวันมา
พี่เฟิร์นต้องล้มแล้วปะเอาจริงเอาดีๆเก็บแตกง่าย
ผมทำไมอ่ะ
ยาวอย่างเงี้ยยาว
เสร็จแล้วนะขวาล่างอ่ะ
ใต้บน99ไฟกลางกลาง
99ไว้แล้ว
99ไว้ทุกบานแล้ว
ยืนทำอะไรอ่ะ บอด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 
บูนต่อออกไม่ได้
เฟิร์นเอาไปเล่นเลยเฟิร์นเอาไปเล่นเลยแต่กูขาดเยอะเลย
บอด เล่นอะไรไม่เล่นผมมันไม่มีเอาสแต็กมา ไปถึงพี่จะบล็อกเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ครับ จะให้มึงเอาไปเล่นแต่กูขาดสามแต่อะ
มาเดี๋ยว
หากูไม่เจอแล้ว
บอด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 
หาพี่เอกอยู่เปล่า
ไม่ไล่ไล่ขวากลางอ่ะ
เอากูอ่ะ ก็มา อยากสนุกก็มา
มันแคนนะมันแคนอ่ะ
อยากสนุกก็มา มาเล่นเอง ส่งสเต็ปไม่ต้องเอาเกมนี้
ไล่ผมแล้วพี่เอก มาเดี๋ยวบล็อกมาเลย
ใช่ไหมเทพเหรอ
ขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่างขวาล่าง
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไม่เดินยัดเลยวะเอ้ยเอ้ยปล่อยลูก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 
มายัง
วิ่งฉีกอะไรเพื่อนเฟิร์นวิ่งฉีกเลยฉีกเข้าบุญเลย
<laughs> บอก
มันเบากาวเหรอวะ
<laughs> ผมวะ
เอาออกเลยจริงเอาออกเลย
เอ้าไอ้เหี้ยบุญย้ายที่เหรอ
ใช่ไอ้ปั้นฟ้า
กูก็วิ่งเข้าบูนไอ้เหี้ย
ไอ้อิงมาข้างหลัง
ตอนแรกกูจำบูนอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอวะ
หลงบูนหลงบูน
เฮ้ยมายอมผมต่อ
สองแตกแล้วสองแตกแล้ว
ไอ้แบงค์บล็อกดิแบงค์
อ่า
วิชานาคีคดเคี้ยว
เลขส่งบอกว่าไม่ออกสักทีนะไอเวน
ประกบข้างประกบข้าง
What
บอดปะพี่เปิ้ลบอดปะบอดปะ
บอดบอดบอด เฮ้ยเฮีย บอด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  โอ้โห เตะไม่ทันเฉย
เดี๋ยวกลับไปจุดบูนที่เดิม
ยังไม่ได้สักแตกเลย
บูนย้ายมาที่เดิมนะ เอ้าโทเทมหายไปไหนวะ
เขาไปเล่นกันแถวบูนอ่ะอีก
ไม่โทเทมผมหายไปไหนวะ
แงะแบบแงะแงะมีการแงะกันเกิด
โทเทมค่ะอ๋อเจอละเจอละ
มันหาใครอะบ้านเด็กอะ
หากูมั้ง
หาใครวะ นี่ไงล่ะ
เอ้า
หน้าหักไปก่อน
เจอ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 
จุดบูนตรงที่เดิมตรงกำแพง
ปล่อยเด็กปล่อยเด็ก
ย้ายที่บูนอีกแล้วนะ
โอ้โหก็บอกแล้วไง
เต็มยังเนี่ยถ้าแตกอะเฮ้ย อันนี้เอาคลิปแล้วนะให้คลิปเลย10
พี่เอกแต่เท่าไหร่
นาทีนะตรงเนี้ย
ยัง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 
ให้คลิปเลย10 นาทีนะ โอ้โห ตรงนี้คลิปเลย10 นาทีนะตรงเนี้ย กำลังแกทารุน
พี่เปิ้ลวิ่งไปไหนอะ
อยู่กับแบงค์ตรงบูนนะ
ให้ทำอะไร
อ๋อพี่แบงค์นี่หว่า เฮ้ยมันจะตีผมแล้ว
วิ่งเป็นวงกลมวิ่งเป็นวงกลม
วิ่งไปวงกลมวิ่งไปวงกลม
โอ้ย
รอด
มาด้วยมาด้วยมาด้วยวงกลม
พี่เอกอยู่ไหนวะพี่เอกไปไหนไปแล้ววะ
ไอ้เปิ้ลไอ้ฮิวเลยฮิวเลยเนี่ยมันอยู่ข้างบนเฮ้ย
ไอ้ยายมาตะกี้มาตะกี้มาตะกี้
เฮ้ยมันเอาใครเนี่ยเฮ้ยวิ่งไปวงกลม
แย่ไปหิวแล้วเจอกัน
พี่เอกเฮ้ย
ไอ้
แล้ว
เอา
เปิ้ล
โอ้โหเหลือเชื่อ
<laughs>
มันโยกหน้าใส่แล้วมันเห็นบูน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเตะได้ปะ อย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะ
พี่บอกให้ฮิวมัน
ไม่ได้ดิ
พี่ไม่หิวอ่ะ
เออ
สวย
ไป สามแตกแล้ว
<laughs>
โอ้พี่เอกแบงค์ขาดเยอะเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งหาวิ่งหา
พี่ ผมวิ่งไปบ้านเล็กผมวิ่งไปบ้านเล็ก
อ่ะจริงนะถ้าออกนะ
ไม่ได้ไม่ได้อิง
เล่นจบ2 ตาแล้ว
ชิบหายแล้วพี่เบิ้ล
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
<laughs>
ไม่แต่ยากไปเตะเมื่อกี้ทันนั้นนะ
พี่เอกไปช่วยเขาดึงก่อน
กำลังวิ่งไปบ้านฟ้ากำลังวิ่งไปบ้านฟ้าอยู่ล่างกลางแล้วอยู่ล่างกลางแล้ว
กำลัง
จุด
มา LT แล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งเลยเอ้ยไลเฟิลนี่
บูนะ
ได้อยู่ได้อยู่เตะเตะเตะบัก
ออกประตูไหม
ไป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 
มาเดมาเด
ออกกันแน่เล่น
ขาด
ขวาล่างขวาล่าง
เกินใหม่
ตะแตกหนึ่งอยู่ดีไอ้เหี้ย
ค่าจะแตกหนึ่งเหรอหน้าประตูก็ได้พี่
นี่ไงนี่ไงขวาล่างมาดิขวาล่างนี่ไง
เปิ้ลมันบล็อกเฮ้ยไปเปิ้ลกันไปเปิ้ลกันไปวิ่งไปวิ่งไปมึงโดนได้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 
วิชานาคีคดเคี้ยว
พอไหวกูไหวกูไหว
ผมเตะให้เฮ้ย <laughs> เปิดประตูด้วย
เปิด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 
ไป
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 เออกูครบสักที มีทั้งบุญทั้งโปรเก็บแต้มเฮียไอแดงจะเล่นยังไงทุกคน
บอม
บอม บาเดียน คุณทำได้วะ คุณทำให้ เราเลิกเล่น killer ตลอดไป
แสดงว่าต้องมีประโยคต่อแน่
ไอแดงผมดู <laughs> อะไรวะเฉยๆเหรอ
คุณทำให้ไอแดงผมดู อะไรอ่ะ
ดูแย่
เฉาะชิงดูแย่
ดูแย่ดูแย่
เย้
<laughs>